หลังจากที่ศาลจังหวัดตากเนี่ยนะคะมีการออกหมายจับผู้หญิงคนหนึ่งชื่อป้าทอง
ค่ะ
ในข้อหาฉ้อโกงเพราะป้าทองเนี่ยนะคะไปชักชวนคนที่สนใจอยากจะได้โควต้าสลากกินแบ่งรัฐบาลมาลงทุนกับฉันสิเอาเงินมาเลยเดี๋ยวฉันจะเอาสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยมาจัดสรรให้กับเธอตามเงินที่เธอลงทุนแต่หลังจากที่มีคนหลงเชื่อปรากฏป้าทองหนีหายไปเลยค่ะแล้วหนีคดีมานานกว่า6
ค่ะ
ปีนะคะสุดท้ายมาโดนจับได้ในพื้นที่จังหวัดนนทบุรีค่ะนี่ค่ะเป็นปฏิบัติการของตำรวจชุดลาดตระเวนออนไลน์กองบังคับการสืบสวนสอบสวนกองบัญชาการตำรวจนครบาลนะคะที่นำหมายศาลไปจับกุมนางยุพินหรือที่เรียกกันว่าป้าทองอายุ 55 ปีที่บริเวณหน้าอาคาร
ค่ะ
T2 ตำบลบ้านใหม่อำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีหลังจากที่ถูกศาลจังหวัดตากเนี่ยออกหมายจับในฐานความผิดฉ้อโกงนะคะคดีนี้เนี่ยสืบเนื่องมาตั้งแต่ช่วงปี 2560 แล้วค่ะมีผู้ค้าสลากกินแบ่งรัฐบาลในพื้นที่จังหวัดตากกว่า 20 รายเข้าไปแจ้งความบอกว่าถูกป้าทองเนี่ยซึ่งจริงๆก็รู้จักกันมาเป็น
อืม
10 ปีแล้วนะชักชวนบอกเธอเอาเงินมาลงขันซื้อลอตเตอรี่ราคาถูกกับฉันสิเดี๋ยวเอามาแบ่งกันนะคะพอถึงเวลาปรากฏว่าคนที่เขาเอาเงินให้ป้าทองไปลงทุนไปไม่ได้รับสลากแต่กลับได้รับเงินที่อ้างว่าเป็นผลกำไรจากการขายโดยไม่คืนเงินมัดจำให้พอทวงถามไปบอกเอาป้าทำไมได้แต่เงินแบบนี้ล่ะแล้วสลากที่บอกว่าจะเอามาแบ่งกันล่ะป้าทองเริ่มบ่ายเบี่ยงค่ะแล้วก็อ้างว่าจะนำเงินไปจ่ายค่างวดถัดไปแต่ก็ไม่เคยนำลอตเตอรี่มาให้ก็เป็นอย่างนี้อยู่หลายครั้งค่ะจนจำนวนผู้เสียหายเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆความเสียหายเนี่ยรวมๆแล้วประมาณ50
ค่ะ อา
ล้านบาทนะคะคุณผู้ชมไม่ใช่น้อยๆเลยแล้วหลังจากนั้นป้าทองคนนี้อันตรธานหายตัวออกไปจากพื้นที่จังหวัดตาก จนศาลจังหวัดตากต้องออกหมายจับในคดีฉ้อโกงนะคะซึ่งหลังจากที่ถูกควบคุมตัวได้แล้วป้าทองให้ข้อมูลแบบนี้บอกว่าไม่เคยเลยนะไม่เคยมีเจตนาที่จะฉ้อโกงเลยแต่วันที่ป้าไปรับลอตเตอรี่มาเนี่ยถูกคนร้ายมาดักทำร้ายร่างกาย
ค่ะ อ๋ออ้างไปแบบนั้น
ชิงเอาลอตเตอรี่ไปหมดเลยอ้างแบบนั้นบอกเขาเอาลอตเตอรี่ไปหมดเลยค่ะก็เลยไม่สามารถนำเอาลอตเตอรี่มาให้กับผู้เสียหายได้ตัวเองก็เลยไม่รู้จะทำยังไงตัดสินใจหนีออกจากพื้นที่ซะเลย
ค่ะ อืม
แก้ไขปัญหาแบบนี้นะคะเพราะบอกว่ากลัวคนที่ติดตามข่มขู่จะมาทำร้ายอีกที่ผ่านมายอมรับว่าเคยคิดเหมือนกันเคยคิดว่าจะเข้ามอบตัวแต่เพราะกลัวอันตรายก็เลยหนีมากบดานอยู่ในพื้นที่กรุงเทพแล้วก็แถวแถวจังหวัดนนทบุรีนะคะมาหางานทำอยู่ที่นี่แต่อย่างไรก็ตามตำรวจไม่ปักใจเชื่อคำให้การค่ะเพราะว่าก่อนที่จะมาจับกุมตัวได้นะคะ1วันตำรวจมีการพยายามติดต่อหาป้าทองบอกป้ามามอบตัวซะเถอะมามอบตัวดีๆแต่ปรากฏว่าป้าทองสร้างเรื่องประวิงเวลาทำให้เกิดความสงสัยและที่สำคัญหาโอกาสปีนกำแพงรั้วหลังบ้านหนีการจับกุมด้วย
เอาไหนบอกไม่เคยที่จะคิดหนี
นั่นนะสิแต่เนี่ย
แล้วบอกไม่ได้ฉ้อโกงเอาไม่ฉ้อโกงก็เนี่ยไปบอกกับตำรวจสิไปแสดงความบริสุทธิ์สิ
นั่นนะสิคะแต่เนี่ยหนีคดีมานานกว่า6 ปีแล้วนะคะสุดท้ายก็โดนจับกุมตัวได้ในที่สุดค่ะ
ก็ จะอ้างยังไงก็อ้างได้แต่ว่าสุดท้ายแน่นอนก็ต้องว่ากันไปตามพยานหลักฐานนะคะ